ครับโอเคป่ะ เพื่อนสมาชิกครับวันนี้ทีมงานพญาศรีบรรเทาภัยและบรรเทาภัยเฉพาะกิจครับอาจารย์ต๋องอาจารย์สวัสดิ์เรานำถังดับเพลิงมาถวายพระคุณเจ้าที่วัดตะลุ่มในเขตบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน5ถังด้วยกันและคงจะมีการสาธิตด้วยอาจารย์นะครับครับ ครับโอเคขอบพระคุณครับ
ในความเสียหายทางใจมันสูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นพวกผม
ครับเพื่อนสมาชิกใน ขณะนี้ทีมงานพญาศรีบรรเทาภัย
ก็เพิ่งกลับมาจากวัดปากน้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เฉพาะกิจนำโดยอาจารย์สวัสดิ์เจริญวรชัย ได้ทำการ
ก็ไปถวายถังดับเพลิงที่ไฟไหม้เมื่อวันที่1 ธันวาคม
ถวายความรู้ให้พระคุณเจ้าโดยมีท่านเจ้าวาด
ปลายปีที่แล้วอ่ะ
ให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้
จนถึงวันที่ 10 ที่ผ่านมาเนี่ยนะของเดือนมกราในช่วงระยะเวลา1 เดือนเนี่ยไฟไหม้ไป3 ครั้ง มีที่ไหนนะครับ <laughs> ถ้าบ้านคนธรรมดาถ้าไฟไหม้ครั้งนึงก็ถือว่าเรื่องใหญ่แล้ว นะถ้าไหม้3 ครั้งนี่ผิดปกตินี่วัดเนี่ยไหม้3 ครั้ง3 รอบใน1 เดือน ผมก็เลยร้อนใจก็เลยไปดูซิมันเกิดอะไรขึ้นก็ไปถวายถังดับเพลิงไว้ที่จะไปสายคิดแค่นั้นนะครับจบเลยดีมากครับผมถูกต้องแค่นั้นเอง
อ๋อสวยงาม โอเค
นะครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญมีอีก
คนต่อไปคุณครูคนต่อไป
มีไหมมีไหม
คนไหนสวยออกมาก่อน
เดี๋ยวถ้าไม่มีก็เลือกเชิญเลย ขนหัวลุก
ตัดปั๊บตัดไฟตัดไฟดึง
ดึง ปุ๊บชิด
ดึงฉีดฉีดเดี๋ยวจะไปสาย
จะไปสายจะไปสายชิด โอ้
โอ้
โอเค
ทีเดียววงแตกเลยนะครับ
เอาตบมือให้หน่อยฮะ
ไม่ต้องรีบนะครับอย่าเพิ่งไม่เป็นไร
รอไม่ไหม้เยอะๆก่อน
เดินหน้าเข้าไปอย่าหยุดฉีดฉีดเรื่อยๆฉีดเรื่อยๆฉีดเรื่อยๆกดแรงๆกดแรงๆโอเคได้ดีมากครับผมดีมาก
บีบรอเลยบีบรอเลยบีบรอเลย
ไฟไม่ติด
อ้าวครูจอยอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีด จุดไฟก่อน
เหมือนของจริงไม่เหมือนอย่างนี้
ไปหมดแล้วนะขนาดไปเล่นเล่นนะ
ขึ้นอยู่กับเกี่ยวกับว่า เราใช้เป็นหรือไม่เป็นเนาะเพราะนั้น สิ่งต่างๆที่พูดมาตั้งแต่แรกที่อาจารย์สวัสดิ์พูดอาจารย์วรสิงห์แล้วก็ผมช่วยๆกันเนี่ย มันคือการป้องกันนะครับเป็นการเริ่มต้นของ การระงับเหตุอัคคีภัยที่ดีที่สุดนะครับก็ฝากพวกเราไว้แล้วก็ขอบคุณ ชาวบางปะมาก็แล้วกันเนาะอันนี้บางปะมาใช่ไหมครับ ครับ จริงๆแล้วผมสตาร์ทแล้วนะครับพอรู้ข่าวว่าไฟไหม้ที่เนี่ยแต่ว่ามาได้นิดหน่อยก็ควบคุมได้ก็เลยต้องกลับ
หม้อมาหม้อนี้มาเอาไปซื้อเพลง ติดแล้วมันไม่เบี้ยวใช้ได้ โอเค แจมสวย มีแล้วท่านโทรหาเบอร์นี้เลยนะโทรหาผมได้เลย ใครจะมาเอาถังดับเพลิงไปอัดใครจะถังดับเพลิงไปเช็คก็ว่าไป
ท่านพระครูบดีกาจำนงเจ้าวาดวัดตะลุ่มครับร่วมติดถังดับเพลิงกับอาจารย์สวัสดิ์ด้วย
ถ้ามีคนเอาไปแล้วก็ไปขายต่อ นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับครับ ครับ
เดี๋ยว
ให้ญาติโยม มีความสุขมีความเจริญ ที่มาสาธิต
อาจารย์ให้พร
เรื่องการป้องกันอัคคีภัย และเป็นเรื่อง ประจำตัว ของมนุษย์ทุกคน
โอ้โหเห็นสิวมนุษย์แล้วมั้ง
ก็ขอให้ทีมงานประสบความสำเร็จความสุขความเจริญไม่มีอะไรมากนะ
ครับขอบคุณท่านครับขอบคุณท่านมากครับครับผม